สวัสดีค่ะ สุขภาพดีกับหมอปรียาภา วันนี้รู้สึกว่าเสียงอาจจะแหบแห้งไปนิดนึงนะคะ ด้วยใช้เสียงมากเกินไปนะคะ เมื่อวานนี้แล้วก็เมื่อคืนนี้ด้วยนะคะ อัดเสียงเพื่อบรรยายเรื่องของสุขภาพ แล้วก็บรรยายเรื่องของจิตวิทยาไปนานพอสมควรนะคะ เสียงอาจจะแหบแห้ง ต้องขออภัยในการรับฟังที่ไม่ค่อยสะดวกรื่นหูเท่าไหร่นะคะ เอนไซม์คืออะไร เอนไซม์คืออะไรนะคะ หลายๆคนถามมาสนับสนุนโดยบริษัท PMK กำเนิดสิงห์จำกัด กาแฟ PMK กาแฟเพื่อสุขภาพ ส่วนประกอบ 21 in 1 ถั่งเช่า เห็ดหลินจือ ลดอาการภูมิแพ้ เถาวัลย์เปรียงแก้ปวดเมื่อย ข้ออักเสบ กล้ามเนื้ออักเสบ ออฟฟิศซินโดรม ปวดคอบ่าไหล่ เบต้ากลูแคน บำรุงผิวพรรณ บำรุงสุขภาพ บำรุงตับ ดื่มเป็นประจำ จะทำให้ดูอ่อนกว่าวัย เบต้ากลูแคนค่ะและมีตัวอื่นๆอีกรวม 21 in 1 ค่ะ บำรุงสายตา บำรุงตับ บำรุงเส้นเอ็น ลดอาการภูมิแพ้ บำรุงผิว ดื่มเป็นประจำทำให้ดูอ่อนเยาว์ สูตร 2 นะคะ Black Coffee กาแฟดำ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟดำ กาแฟเพื่อสุขภาพ ไม่มีความหวาน ไม่มีความมัน แต่มีสมุนไพรที่ช่วยบำรุงสุขภาพเส้นเอ็น บำรุงสายตา บำรุงตับ บำรุงสมอง เหมาะมากค่ะสำหรับคนที่ชอบกาแฟดำ เป็นเบาหวาน เป็นไขมันสูง เป็นโรคไต ดื่มได้ค่ะ สูตรที่ 3 นั้นก็คือมิลินคอฟฟี่ มิลินคอฟฟี่นี้เป็นสูตรที่ช่วยในเรื่องของลดหุ่น หน้าท้องเป็นห่วงยาง รูปร่างไม่กระชับ ดื่มมิลินคอฟฟี่ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ เอนไซม์คืออะไร เอนไซม์นี้ก็คือนะคะ หมอได้ความรู้แล้วก็ได้ศึกษามาเมื่อ 30 ปีที่แล้ว แล้วก็หยุดไปพักหนึ่งนะคะ เพราะก่อนหน้านั้นก็จะไปบรรยายให้กับบริษัทขายตรงหลายๆที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคอีสาน เดินทางบ่อยค่ะ ช่วงนั้น ปัญหาที่หยุดไปนั้น ปัญหาก็คือเรื่องของการเดินทางค่ะ ทำให้การเดินทางไม่ค่อยสะดวกก็เลยหยุดไปพักหนึ่งนะคะ ทีนี้หมอก็มาเริ่มต้นด้วยการที่ตัวเองมาเปิดบริษัทของตัวเองนะคะ บริษัทของตัวเองนี่ก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ผลิตด้วยตัวเอง สินค้าของตัวเองทั้งนั้นเลย แบรนด์ของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันมั่นคงในเรื่องของไม่ว่าอยากจะทำอะไร แม้แต่เอนไซม์นะคะ หมอก็ผลิตเอง โปรไบโอติกอย่างนี้นะคะ ก็คือมันเป็นตำรับของเราเองอะนะคะ ตัวหมอเองนี้ก็จะชอบในเรื่องของสมุนไพรนะคะ ได้ศึกษาการเรียนรู้เรื่องของสมุนไพรมานานปีแล้วนะคะ สาขาที่หมอจบนั้นก็จะเป็นสาขาเภสัชกรรม เภสัชกรรมนี้ก็คือการผลิตปรุงยาสมุนไพรนะคะ การตั้งตำรับยา แล้วก็เวชกรรมนะคะ สาขาเวชกรรมนี้ก็คือการเป็นแพทย์นะคะ ได้ใบประกอบโรคศิลป์เพื่อที่จะไปเปิดคลินิกโรงพยาบาลอะไรพวกนี้ได้นะคะ อีกสาขาหนึ่งนั้นก็คือผดุงครรภ์นะคะ ผดุงครรภ์นี้มีหน้าที่อะไรบ้าง ก็คือดูแลคุณแม่ก่อนคลอดและก็หลังคลอดนะคะ ดูแลเด็กด้วยนะคะ จึงเป็นที่มาของน้ำเซรั่มมิส หรือมิลินเซรั่ม อันนี้พูดคร่าวๆให้ฟังนะคะ ทีนี้ต่อไปหมอจะมาให้รายละเอียดของเรื่องของคุณสมบัติของเอนไซม์นะคะ เอนไซม์คืออะไร เอนไซม์มีโครงสร้างหลัก เอนไซม์โครงสร้างหลักเป็นสารประกอบจำพวกโปรตีนต่างๆ ทั้งโพลีเพปไทด์สายเดี่ยว หรือว่าหลายสายที่รวมตัวอยู่ด้วยกัน ซึ่งเอนไซม์แต่ละชนิดนี้มีโครงสร้างที่จำเพาะและก็ถูกกำหนดตามลำดับการเรียงตัวของกรดอะมิโนนะคะ ภายในโมเลกุลนั้นนะคะ นอกจากนี้ยังมีโฮโลเอนไซม์นะคะ อีกหลายจำพวกที่ซึ่งมีสารประกอบอื่นที่ไม่ใช่โปรตีนอื่นรวมอยู่ด้วย อาจเป็นพวกโคเฟกเตอร์อย่างนี้นะคะ สารประกอบที่มีไอออนของโลหะหรือโคเอนไซม์พวกนี้นะคะ ซึ่งเป็นสารประกอบอินทรีย์ในโมเลกุลพวกนี้ ข้อที่2นะคะ ที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ก็คือเอนไซม์แต่ละชนิดนั้นมีหน้าที่เฉพาะของตน แล้วก็จะทำให้ปฏิกิริยาเคมีจำเพาะกับสารตั้งต้นที่ถูกกำหนดไว้เท่านั้น ก็อย่างเช่นเอนไซม์ชนิดย่อยไขมันจะทำหน้าที่ย่อยแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตนะคะ ยกเว้นเอนไซม์บางชนิดที่มีความเฉพาะเจาะจงต่ำที่สามารถเร่งปฏิกิริยาของสารเริ่มต้นที่คล้ายคลึงกัน ข้อที่3นั้นนะคะ ก็คือเอนไซม์จะยังคงสภาพเดิม ทั้งคุณสมบัติโครงสร้างและก็ปริมาณภายในของการเกิดปฏิกิริยา เมื่อสิ้นสุดปฏิกิริยาเอนไซม์จะกลับเข้าสู่สภาพเพื่อรอสารตั้งต้นตัวใหม่อีกครั้งนะคะ ข้อที่4นะคะ ก็คือ EP นี้หมอก็จะพูดไปเรื่อยๆ แล้วค่อยมาอธิบายความหมายทีหลังนะคะ ข้อที่4นี้ก็คือเอนไซม์ที่ทำหน้าที่โดยการ เข้าไปลดพลังงานกระตุ้นของปฏิกิริยาทำให้ปฏิกิริยาต่างๆ สามารถเกิดได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้น ในขณะที่ใช้พลังงานไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งหากไม่มีเอนไซม์ตัวเร่งปฏิกิริยา ร่างกายก็จะต้องสูญเสียพลังงานในปริมาณสูงยิ่งกว่า เพื่อจะให้เกิดผลลัพธ์ตามที่ร่างกายต้องการนะคะ ปัจจัยที่ส่งผลต่อการทำงานของเอนไซม์นั้นก็คืออุณหภูมินะคะ อุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการทำงานโดยทั่วไปของเอนไซม์นั้นอยู่ในช่วงของ 25-40 องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่ง หากอุณหภูมิสูงเกินไปก็จะทำให้เอนไซม์สูญเสียโครงสร้างและก็ส่งผลให้ไม่สามารถเข้าร่วมกับสารตั้งต้นที่ต้องการได้นะคะ ความเป็นกรดนะคะ ความเป็นกรดค่า pH 6 ถึง 7.5 นะคะ คือช่วงที่เหมาะสมต่อการทำงานของเอนไซม์นะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ มีเอนไซม์บางชนิดสามารถทำงานได้ดีในสภาพเป็นกรดเบสที่จำเพาะเจาะจงนะคะ ปริมาณและความเข้มข้นของสารนั้น ทั้งของเอนไซม์และก็สารตั้งต้นก็ซึ่งอัตราการเกิดปฏิกิริยาจะแปรผันตามความเข้มข้นของสารเหล่านั้นนะคะ ถ้าหากความเข้มข้นของสารตัวใดตัวหนึ่งมีมากเกินไปนะคะ อัตราการเกิดปฏิกิริยาจะเข้าสู่สภาวะคงที่ เนื่องจากไม่มีเอนไซม์และซับสเตรตเหลือพอที่จะทำปฏิกิริยาขึ้นอีกนะคะ นี่ก็คือข้อมูลเราพอจะเป็นพื้นฐานในการที่เราจะได้รู้จักกับคำว่าเอนไซม์คืออะไรคุณสมบัติของเขาเป็นอย่างไร ใน EP ต่อไปคุณสมบัติและการทำงานของเอนไซม์ต่อร่างกายมนุษย์นั้นช่วยในเรื่องอะไรบ้าง ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัท pmkkamnerdsing จำกัด บรรยายโดยหมอปรียาภา มิลิณ กำเนิดสิงห์ สวัสดีค่ะ